ทำอะไรอ่ะ
นี่แอบดูแม่เหรอ แม่ก็นี่บำรุงผิวของแม่นี่ไง ด้วยวัย50-60แล้วอะ แม่มีตัวนี้ตัวเด็ดนะนี่
มันคืออะไร
ตัวนี้เป็น essence ผสมโสมนะ แม่เจอมาจากในตอตอนี่เห็นไหมแม่ใช้ทุกวัน
โอ้นี่ได้รากโสมมัน
นี่รากโสมเขาใหญ่มากเลยอะหนูดูโสมจริงๆนะ
แบบนี้เลยเหรอ อืม
แล้วกลิ่นเขาก็แบบ มันจะเป็นกลิ่นเนี่ยน้ำเขาจะเป็นใสๆแบบนี้หนูมาดูหน่อยดูใกล้ๆแล้วก็ทาเนี่ยแค่นี้ให้ทั่วใบหน้า มันจะเป็นกลิ่นโสมอ่อนๆกลิ่นหอมอะนะหนูลองดมเนี่ย
อืม
ดมจิ
อืมหอมมาก
หอมไหม
อันนี้ก็คือใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่หมดไปแล้วขวดหนึ่ง
เออนี่ใช้จริง
เห็นไหมใช้จริงนะก่อนที่แม่จะมารีวิวอะไรแม่ต้องลองใช้กับหน้าตัวเองก่อนมาดูดิแม่มีตีนกาไหม มีไหม
เออไม่มีอ่ะดู
เนี่ยลองดู
น่าใสมาก
เห็นไหมอ่ะใช้ตัวนี้เลยเดี๋ยวแม่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะในตะกร้าแม่จิ้มเลย
อืม
ใช้ทุกวันทาแค่ตอนก่อนไปทำงานตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยแม่ทาแค่นี้เดี๋ยวแม่ก็นอนได้ละ
นอน เนี่ยดูเดี๋ยวใช้จริงจะพูดใช้จริง
นี่เห็นไหม แม่ใช้จริงนะนี่ขวดที่2ละ จิ้มตะกร้าเลยนะบ๊ายบายจ้าใครอายุเลข4เลข5ยกมือขึ้นนะไม่ต้องอายเพราะอายุมันเป็นเพียงตัวเลขเราไม่สามารถหยุด กาลเวลาได้แต่เราสามารถหยุดริ้วรอยบนผิวหน้าเราได้นะคะนี่พันนี่ไปเจอตัวนี้มาเป็นเซรั่มผสมโสมนะคะนี่ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ที่พันนี่ซื้อมาคือ1แถม1ได้ขวดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่ พอแกะออกจากกล่องมานี่ ขวดจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ง่ายๆเลยนี่เป็นน้ำหยดหยดหยดแบบนี้ แล้วก็ ทาที่หน้าเลยนะคะเช้าเย็นก่อนนอนค่ะ หน้าก็จะแบบ ฉ่ำแล้วก็เด้งเต่งตึงแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหมริ้วรอยพันนี่ยังไม่มีเลยให้ดูก็ได้นี่ใต้ตา นะคะ นี่ ไปฉีดโบท็อกมันแพงค่ะใช้ตัวนี้ค่ะคุ้มทาให้ทั่วหน้าและลำคอเลยนะคะนี่ ตัวนี้นะคะเซรั่มผสมโสมแต่ช่วงนี้ เพื่อนๆถ้าไปเห็นของถูกๆอ่ะ อย่าแบบเอ๊ะทำไมร้านนี้ถูกกว่าร้านนี้ซื้อราคาร้านที่เป็นมาตรฐานนะคะตัวนี้1แถม1ดูร้านดีๆเพราะช่วงนี้ของปลอมเยอะนะคะตัวนี้ร้านที่พันนี่จะแปะลิงก์ให้นี่ของจริง 100% นะคะของแท้เลยเพราะพันนี่ลองใช้เองกับหน้านี่นะคะเพื่อนๆคนไหนเดี๋ยวพันนี่แปะลิงก์ไว้ให้นะคนไหนสนใจจิ้มตะกร้าพันนี่เลยนะคะ บ๊ายบายนี่ใช้จะหมดขวดแล้วเกือบหมดครึ่งขวดนะคะเพื่อนๆดูเด้งเต่งตึงไปจัดกันนะจ๊ะตัวนี้1แถม1ค่ะ